ลูกนี้ยังไงครับแม่ประตูเซฟได้ คืนมา ออกทาง ด้านข้างนะครับ ปอสีทองเอาใครได้ครับเอายังอยู่ยังอยู่ยังไม่ให้ ผมมาทางสปอร์ต จ่ายคืนหลัง ตายอยู่ นี่ปอสีทองนี่สกัด อยู่ยังไม่ออกครับ
ฮัลโหล นอนยัง เออดูไอ้เนยไอ้เนยมันเดินมาหาพี่อยู่
ไหนมา อ้าวลูกนี้ฟาว
ถามมันหน่อย เดี๋ยว มันกำลังเดินมาเพราะว่ามันมาหาพี่แล้วมันชวนกลับไป แล้วมอไซค์พี่มองไม่เห็นก็เลยว่าเออเดี๋ยว เนยเดินไปหาผ้าอ้อมมาใส่แล้วกันเดี๋ยวป้าจะออกจากที่แล้วเดี๋ยวป้าขับรถใหญ่เข้าไปเลย แล้วเดี๋ยวมอไซค์เดี๋ยว
เปิดตรงนี้โอ้สกัดไว้ได้
เอา ดูมันหน่อยดูมันหน่อยไม่ไป เออ
ใช่ไหมฝากโยนทิ้งเลย
ทุ่มคืนมา ไปว่าอ้าวฟาวก่อนแล้ว เล่นเร็วเดี๋ยวครับผู้ตัดสินบอกว่าไปเล่นที่จุดนะฮะ แหมธรรมดานะครับใครก็อยากเล่นเร็วนะครับเล่นได้นะครับแต่ไปเล่นที่จุดเกิดเหตุนะครับ ปอสีทอง เปิดโด่งมาลูกนี้ ประตูรับไว้ได้ ผมมาฟางบอลเร็ว ยังอยู่นะครับ ตัดมา เอาดักไว้ได้ จะไปเองไหมไปเองแล้วครับไปเองลูกนี้ยังไม่ออกยังไม่ออกจ่ายตัดตรงนี้ไปลูกนี้ โอ้โดนดักไว้ได้ ผมมาพันผมมาทางสปอร์ตนะครับ ผมมายังไงครับจะยิงไหมยิงไกลลูกนี้เข้าไปเลยครับโอ้โห โอ้โหลูกนี้นะครับแม่เลี้ยงแม่จับหนึ่งสองจังหวะที่สามได้ยิงเลย เข้าไปแล้วนะครับขึ้นนำนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์
ไม่ต้องเล่นทั้งขนาดนี้
ผมมาทางสปอร์ตนะครับขึ้นนำแล้ว
ไม่รู้ แค่เปิดลีกมาผมยังไม่เคยมาเลยพี่
ยิงเตะโอ้โห
ผมบอลปากแล้วพี่
ปอสีทองหน้าเสื้อเหลือง
ถามถามไอ้เกม ถามไอ้เกม
เกม
เอาละครับ
ต้องถามอ่ะ
ไม่รู้ดิพี่อ้อมไม่รู้
เกม
ปอสีทองจะบอล
เดี๋ยวเราบอลตายก่อนนะพี่
ชิปไปลูกนี้
เดี๋ยวแม่ก็ไปเนี่ย ได้ได้
อ่ะดูเลย
ขอให้พรุ่งนี้ถึงนี้แต่
ดูสิ
สาธุยอมบรรดาครูบาอาจารย์และแม่ญาติที่ทั้งหลายคิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้
ดูดู อ่านะครับ ผมมาทางสปอร์ตคืนหลัง ผมมายังลำเลียงบอลอยู่ในแดนตัวเองนะครับ
แล้ว <coughs> อ่าโทษทีครับพี่
ยังไม่มีอะไรเพียงพำเพราะขึ้นนำแล้วหนึ่งศูนย์ ตอนนี้ปอสีทองต้องรีบนะครับเร่งเกมหน่อยแล้วเอาแล้วตัดได้แล้วเอาแล้วเป็นโอกาสจ่ายตรงกลางเอาโดนดักคนนี้ยังไงครับอยู่ที่ใคร ที่บาททะลุเอานะครับลูกนี้จะยิงหรือว่ายังไงยังไงดีดีไปลูกนี้ยิงไกลแล้วโอ้ยเซฟได้
ยิง
ถ้าเราถ้าเราพลาดผิด
ชิงจังหวะกันแล้วครับ
ถ้าเราพลาดผิดเขาคงบอกเราแล้วแหละพี่
ไม่ถูกแล้วพี่ดูเห็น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 ไอ้นี่เสื้อข้างหลังแล้ว ไอ้ไอ้นี่โกไงไอ้ไอ้ปอสีทองมาออนโกร้านทองอะไร
อืม
อ้าวลูกนี้
มันเป็นร้านทองปอสีทอง
ปล้นแม่งเลยพี่
เนี่ยฝั่งฝั่งขวา
ปล้นเลยนะ เป็นร้านทองอะปล้นเลย
ใจทุกวันนี้ก็แย่แล้วทองแพง
ไหลผ่านมาอ่ะชนกับผู้ตัดสิน <laughs> ดีดมาลูกนี้มงสกัดแล้วก็ยังไงครับโอ้ยยังสกัดได้อยู่
แมนเนี่ยไอ้แมนเห็นน้ำแข็งหมดโซดาเริ่มหมดนึกว่าไปแล้ว เมื่อกี้มันจะกลับจะกลับตั้งนานแล้วนะทำไมรู้ป่ะเดี๋ยวเหล้าหมดอ่ะ ลุกมายืนสูบบุหรี่จะไปแล้ว
มันอย่างนั้นแหละ
อ่าลูกนี้ จ่ายทะลุทะลุไปเองแล้วก็เอาออกด้านข้างจ่ายตัดขวางสนามไป ดีดขึ้นมา ใคร ใครพี่แสบ <laughs> พูดให้เราได้ยินแล้วก็งง อ้าวตรงนี้ออกหลัง
พี่พี่พี่อ้อมยังไม่กินอีกเหรอพี่พี่อ้อมยังไม่กินอีกเหรอกับพี่เออ พี่วิทย์บอกพี่วิทย์บอกพี่วิทย์กินแล้ว
โอ้ยกินตั้งนานแล้ว แค่พูดมันเป็นอย่างนั้น
ได้ลูกฟรีคลิกนะครับหน้าเขตโทษนะครับทางด้าน ทางด้านซ้ายนี่
มันไม่ไปไหนแล้วป้วนเปี้ยนมันก็นั่งกินอยู่ข้างล่าง
ด้านซ้ายของปอสีทอง ยังไงลูกนี้ไหลมาผ่านมาโอ้ยโดนดักไว้ได้มงตั้งไว้ที่สกัดไว้ นะครับบอลนี้ยังไงยังไงเด้งแล้วก็น่าจะออกข้างไป ทมเข้ามา คืนไป ยิงไกลอีกแล้วแล้วก็ติด สามทีอ้าวประตูรับได้ วางบอลเร็วเลย จ่ายทะลุตรงกลางเล่นชิงกันแล้วก็จะยิงไหมยังยิงไม่ได้หนึ่งครึ่งหลังแล้วก็ ไปเองจะไปเองพลิกไปอ้าวลูกนี้ฟาวล์
โมไซค์กูแม่งเอาไปตั้งแต่เมื่อเช้าไอ้เหี้ยไปจอดอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย
กลับมาแล้วเหรอ กลับมาแล้ว
ไม่กลับ
อ้าวไม่โทรคุยกับใคร
คุยไอ้เนยคุยกับไอ้ไผ่ เดี๋ยวกลับไปเอากุญแจไปเดี๋ยวไปตามหารถมอไซค์
ก็โทรตามถามมันเลยว่าอยู่ไหน
ปิดเครื่อง
อ่าลูกนี้ยังไงครับ จ่ายไป ผมมา ได้บุกเข้ามา จ่ายตัดทะลุตรงกลางยังไงครับยังไงจ่ายคืน ให้ไปลูกนี้อ้าวพลิกไปโอ้โหพลิกไปสวยยิงไกลลูกนี้เข้าอีกแล้วครับโอ้โห โอ้น่าจะ คนเดียวกันเลยนะครับสองประตู
ไม่รู้
อ้าวแล้วขึ้นนำแล้วขึ้นนำเป็นสองประตูต่อศูนย์แล้ว โอ้สองลูกแล้วนะครับเหลืออีกลูกเป็นดาวซันโวเลย
อ๋ออ๋อ ไอ้หนุ่มมาแจ้งนี้เดี๋ยวไปตามรถก่อน มอไซค์เบื่อ
ตามรถหรือตามอะไรพี่
รถแล้วก็มีเหล้าไว้ให้ด้วยไงเราก็
ตามตาม
ตามรถพี่ตามรถตามรถ
ยิงตรงนี้โอ้วับแม่
แต่ตามเมียไม่คิดหรอกไอ้เหี้ย
ยังไงพี่ก็อย่าทิ้งผมก็แล้วกัน
คิดจะเลวมันคิดจะเหี้ยปล่อยมันเถอะ มีเมียมาหลายคนไม่ใช่มีเมียคนเดียวใช่ไหมไอ้ที่เรามานั่งง้อมันเหรอ
แต่เจริญรอยตามพี่มิตรแล้วเนี่ย
ตามเตะจากประตูนะครับโอ้สองประตูต่อศูนย์แล้วตอนนี้ผมมาทางสปอร์ตนำ
เหรอ เมียคนที่ห้าเนี่ยไอ้เหี้ยไม่ใช่เมียคนแรก
ปอสีทอง
ผมพี่มิตรแต่งงานมาสี่ครั้งแล้วแต่งปะ
ผมมาได้บอลอยู่คืนมา
แต่งทุกครั้งเลยเหรอพี่
ได้ครับอีกครั้ง
ครั้งแรกไม่ได้แต่ง สองแต่งสามแต่งสี่แต่ง
แล้วแล้วครั้งนี้ห้าจะแต่งไหมพี่
ไป
ไม่เที่ยงแต่งกับไม่แต่งก็ไม่เที่ยงมันก็พอกัน เข้าใจป่ะ
ก็เหมือนเดิมนะ เราใช่ไหมที่ไม่เชื่อ
อ่ะ
นะครับลูกนี้ดึงไว้ ปอสีทอง ยังได้บอลอยู่ได้บอลอยู่ปอสีทองจ่ายเข้ามาตรงกลาง ดึงไว้หมายเลขสามโอ้โหม้วนม้วนจ่ายจับไปเอาโดนดักไว้ได้ เอานะครับผมมาจ่ายออกข้างนะครับว่างแล้วก็ยิงลูกนี้เซฟได้ สกัดออกไปก่อน
โทรโทรว่าพี่เดชนะโทรว่าพี่เดชนะ ไม่อ้อมมันเข้าไปทำไมบอกผมนั่งอยู่ข้างในแกล้งโวยวายพี่เดช เออเออ
เมื่อไหร่
เนี่ยเนี่ยโทรโวยวายไหม
อยู่หน้าร้านไปยืนคุย
ไม่รู้ก็คือยัดให้ห้าร้อยอ่ะวะรู้เลย แกล้งแกล้งพี่เดชดีกว่า
ติดไปลูกนี้ ไหลมา ไปทะลุไปแล้วครับ โอ้ยโดนสกัดไว้ก่อน เติมเข้าไปอีกทียังได้อยู่เล่นหมายเลขสิบที่ผู้ที่ทำประตูนะครับหมายเลขสิบนี่สองประตูแล้วคนเดียว ขึ้นนำด้วยสองประตูต่อศูนย์
ไม่พี่เดชก็คงคิดว่ากูรู้ไงว่ามึงว่ามึงอยู่ข้างในเข้าใจไหม กูก็ไม่รู้ พี่แอมมาซื้อของโบเบ้กูก็ขับข้ามโบเบ้ไปไม่รู้ไปไหนแล้วเอ๊ะเราก็ขับแบบอะไรพี่เดชยังไม่ปิดอีก
โอ้มึงก็ใจกล้านะไอ้เหี้ยเมียมาซื้อของ
โอ้ซื้อทีเป็นชั่วโมงชั่วโมงกว่า
ไปทะลุ ไหมไม่ทะลุเอาทะลุออกด้านข้างจ่ายตัดมาแล้วก็ เติมเข้ามาลูกนี้ ออกไปแล้วมีการเปลี่ยนตัวครับ ปอปอ ลลปอสีทองเปลี่ยนตัวครับ เปลี่ยนเอาตัวทำเกมหรือเปล่าตัวจี๊กนะ
ฮัลโหลพี่เดช
ไปลูกนี้ เอา
เมื่อคืนห้าร้อยผมให้พี่ไปแล้วนะ ฮัลโหลเมื่อคืนห้าร้อยอ่ะผมคืนพี่แล้วใช่ไหม
ทุ่มมา
อ่าผม
จะดีดส้นโอ้โหไม่ได้นะครับโดนดักไว้ได้ไหลเข้ามาลูกนี้ไม่โดนตักเหมือนกัน
ผมให้เดชไปแค่สองร้อยเอง เออแล้วพี่ก็ไม่บอกผมน้อย ไออ้อมไปหาผมหน้าร้านไออ้อมมันก็ไม่รู้
ยังไงครับ
ไออ้อมอะ
เปิดมงโอ้โหมงสกัดไว้ก่อน
อ๋อมันไม่รู้ก็เนี่ยก็นั่งคุยมันภาคบอลอยู่เนี่ยผมนั่งคุยกันอยู่เนี่ย
เอาครับจ่ายคืนมา
ว่าพี่พี่เดชทำไมไม่บอกว่าผมนั่งอยู่ข้างในวะ
เปิดโด่งว่าโอ
แล้วก็ มันโท้รมาบอกผมตอนแรกเมื่อเย็นมันบอกว่าพี่ขุนเดชเมื่อคืนตีกันด้วยอะไรกันด้วย
ยข้ามคาน
ผมผมก็งงเลยไอ้เหี้ยผมก็อยู่นี่หว่า
อ้าวนะครับ มีการเปลี่ยนตัวนะครับรอเสียงนกหวีดก่อน อ้าวเริ่มเล่นครับ
อ๋อแสดงมันไม่มันไม่รู้ว่าผมอยู่แล้วมันไม่ได้ยินอะไร
เอาไป
เออ
ลูกนี้ยังไงโอ้ยออกข้างไป
ขายเด็กๆไงขายนิดหน่อย แล้วก็เมื่อเช้ากลับไปก็ผีเข้าอะไรไม่รู้หนีไปแล้ว ไอ้กัสหนีไปแล้ว
มาตั้งโอ้โหลูกนี้หลอกสวยนะครับเอาเล่นชิงกัน
เออ ผมก็เบื่อผมรำคาญ
นะครับผมมาทัสปอตโอ้โดนดักไว้ได้
ไม่รู้แม่งเก็บเครื่องมงเสื้อผ้าไปหมดเลย
ปอยสีทองเปิดตรงนี้ก็
จริงๆไม่โกหกทำไม นี่ผมมาพากบอลอยู่กับอ้อมนี่อ่าลูกสาวผมยังโทรมาบอกเออไปกินเหล้าที่บ้านเอ้ยไปกินข้าวที่บ้าน
ทุ่มมา ยิงไกลลูกนี้โอ้ยรับได้
เดี๋ยวไม่แน่ว่างๆเนี่ยเข้าไปพี่
ผู้สาประตูยังไงไหลมาเรื่อยๆออกด้านข้างนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ปอสีทองสปอน เปิดมาลูกนี้ ปล่อยออกแน่นอนหรือเปล่าอ๋อไม่ให้ออกครับจับแล้วเห็นไม่มีใครมา ผมมาทางสปอร์ตผมมาเดบอล จ่ายเข้าไปตรงกลาง จ่ายออกข้าง คิดไปลูกนี้แม่โดนดักไว้ได้ ไปมา ก่อนสีทองลูกนี้เปิดลงเลย เอาลูกนี้ฟาวแล้วเล่นเร็ว จ่ายบอลอยู่ผมมาจ่ายไปเล่นชิงกันลูกนี้เกี่ยวไม่ติด โอ้ถ้าเกี่ยวติดนี่น่ากลัว ยังอยู่นะครับไหล เปิดโด่งเข้ามามงตั้งลงไป อ้าว ยืนหลัง จ่ายตัดไปโดนดักไว้ได้ ปล่อยสองดักได้มองหาเพื่อนยังไงครับจ่ายออกข้างเอาเติมเข้าไปแล้วแล้วลูกนี้ไหลไปลูกนี้โอ้โหดักไว้ได้เอาเอาฟาไว้ก่อน ตั้งแต่จากประตู คืนมา เข้ากลาง กลับมาทางขวาอีกครั้ง เล่นชิงเอ๊ะติดเข่า ใจคอจะรอดดากก็ได้ลูกนี้ ทุ่มเข้ามาได้บอลอยู่ ผมทำว่าโอ้โหตามไปเลขสิบยังไงครับยังไงจะยิงไม่ยิงเฮตทริกแล้วครับโอ้โหคนเดียวสามลูกเลย เอาแล้วขึ้นนำสามประตูต่อศูนย์เลยนะครับคนเดียวเลย
เหี้ยอะไรข้างหลัง ที่รถถึงเล่นยาเนี่ย
ติดตามรับสามประตูต่อศูนย์นะครับ พรหมาทรานสปอร์ตนะครับขึ้นนำปอสีทอง
มันเปิดเลทเลทไทยวันนี้เปิดมานะครึ่งลูกแล้วครึ่งลูกครึ่งลูกขาว
อ่าเซฟได้ ครับ มายัง control บอลกันอยู่ ชิปมาลูกนี้โมงตั้งเข้าไป ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ปอสีทองได้บอล ทีมไปผ่านเพื่อนเอาโดนดักไว้ได้ จิบลูกนี้โอ้โห ออกหลังไป เปลี่ยนไหม เปลี่ยนไหมครับ อ่าต้องเล่นก่อนแล้วครับเล่นก่อนแล้วครับเล่นไปก่อน พอสีทองได้บอล เล่นชิงกัน
ไล่หมดเลยอ่ำไล่หมดอ่ำไล่สุดเลย ไล่หมด ไล่ไป อย่าไปเออ
ผมมาทางสปอร์ตนะครับ แต่บอลอยู่ตรงนี้จิ้มทะลุมาแล้วก็โดนดักไว้ได้ ไปสองเล่นแล้วโอ้โหลูกนี้เอายังอยู่ที่ใคร อ่าผมมาตัดบอลไว้ โอ้โหสไลด์ดักไว้ได้แล้วก็ออกข้างไปจะมีการเปลี่ยนตัวนะครับ มีการเปลี่ยนตัว อ้าว ทันไหมครับ เดี๋ยวนะครับ อยู่หลัง อยู่ที่ใครบอลอยู่ที่ใครเอ้าอย่าตัดไปไปไม่ได้นี่ครับโดนดักไว้ได้นี่ครับ ลงมาผมมาโอ้โหเลื้อยไปลุยจ่ายคืนมาให้เพื่อนได้ยังไงครับยิงไกลติด แต่เล่นชิงกัน โอ้ทะลุไปได้นะครับไหลทะลุไปโอ้โดนดักไว้ได้ชิปไปลงนี้เอา มง เอาบอลลงได้
ไปไม่ได้
อืมคือหลัง คืน ผมมาทางสปอร์ตนะครับได้เป็นฝ่าย ครองบอล อาลีอาลีอาลี ถือหลัง ทะลุมาเล่นชิงกันสั้นๆอ้าวจ่ายลูกนี้จะยิงโอ้โห อ้าวโดนดักไว้ได้ จะไปจะไปโอ้โหโดนดักยังไงฮะ พอสีทองได้บอลเปิดไปเพื่อนเอาบอลลงเราง่ายๆแล้วก็ไปแล้วก็จะจิ้มยังไงครับโอ้โหโดนสกัดไว้ ยังอยู่ คืนมา ยิงไกลลูกนี้เข้าไปครับ โอ้โหสวยนะครับยิงไกลลูกนี้นะครับเอาแล้วครับตามมาเป็นหนึ่งประตูต่อสามแล้ว เหลอ เหลอโอเค ครับ เริ่มเคลียร์แล้วครับ ยิงลูกนี้ข้ามคานเวลาในสนามมาแล้วทดเวลาเจ็บหนึ่งนาที ในครึ่งแรกนะครับสามประตูต่อหนึ่ง อยู่ในช่วงทดเวลาเจ็บครับ ดีดเข้ามาลูกนี้เอาไปอีกแล้ว คือหลังเอาเล่นชิงกันสวยครับลูกนี้ทันไหมไม่ทัน ไปมา ม้วนม้วนม้วนจ่ายให้เพื่อน คืนหลัง สายตัดเข้าไปลูกนี้ ไปอีกนะครับ มาตรงกลางไหลคืนข้ามมาแปรกลับคืนหลังไป โอ้ ของบอลค่าเวลานะครับช่วงนี้เอาโดนดักไว้ได้นะครับที่ไปไปแล้วครับไปแล้วใจโอ้ไม่ผ่านนะครับเออแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกนะครับสามประตูต่อหนึ่ง เดี๋ยวพักกัน เดี๋ยวพักพักกันสักครู่นะครับ